คู่มืออธิษฐานและอดอาหาร 40 วันเพื่อประเทศไทย โดยเครือข่ายอธิษฐานอวยพรประเทศไทย ร่วมกับกปท.และกปภ.ส่งพระพรจากรุ่นสู่รุ่น 40 วันอธิษฐานแห่งชาติ Pray for Thailand Podcast
วันที่ 7 พฤศจิกายน ในหัวข้อ พระพรที่ไม่ผันแปร ข้อพระคัมภีร์สำหรับการท่องจำในโคโลสีบทที่ 1 ข้อ 19 ถึง 21 แต่บัดนี้พระเจ้าโปรดให้คืนดีกับพระองค์เอง โดยความตายของพระกายที่เป็นเนื้อหนังของพระคริสต์เพื่อจะถวายพวกท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ ไร้มลทิน และปราศจากตำหนิเฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ ปฐมกาลบทที่ 22 ข้อที่ 15 ถึง 17 ทูตของพระยาเวห์เรียกอับราฮัมครั้งที่สองมาจากฟ้าสวรรค์ว่า พระยาเวห์ตรัสว่า เราเองปฏิญาณว่า เพราะเจ้าทำอย่างนี้และไม่ได้หวงบุตรชายของเจ้า คือบุตรชายคนเดียวของเจ้า ดังนั้นเราจะอวยพรเจ้าแน่ เราจะทวีเชื้อสายของเจ้าให้มากขึ้น ดังดวงดาวในท้องฟ้า และดังเม็ดทรายบนฝั่งทะเล เชื้อสายของเจ้าจะได้ประตูเมืองศัตรูทั้งหลายของเจ้าเป็นกรรมสิทธิ์ เมื่ออับราฮัมเข้าใจผิดคิดว่าพระเจ้าต้องการให้ท่านถวายบุตรเป็นเครื่องเผาบูชา ทูตสวรรค์ของพระเจ้าจึงกล่าวแก่อับราฮัมครั้งที่หนึ่งว่า อย่าแตะต้องเด็กนั้น และอับราฮัมเงยหน้าขึ้นมองดูท่าน เห็นแกะผู้ตัวหนึ่งติดในพุ่มไม้ข้างหลัง ท่านจึงดีใจและกล่าวว่า พระเจ้าทรงเตรียมแกะเป็นเครื่องถวายบูชาไว้แล้ว ต่อมาทูตสวรรค์เรียกอับราฮัมอีกเป็นครั้งที่สอง ในปฐมกาลบทที่ 22 ข้อที่ 15 และ 16 ทูตของพระยาเวห์เรียกอับราฮัมครั้งที่สองมาจากฟ้าสวรรค์ว่า พระยาเวห์ตรัสว่า เราเองปฏิญาณว่า เพราะเจ้าทำอย่างนี้และไม่ได้หวงบุตรชายของเจ้า คือบุตรชายคนเดียวของเจ้า ดังนั้นเราจะอวยพรเจ้าแน่ เราจะทวีเชื้อสายของเจ้าให้มากขึ้น ดังดวงดาวในท้องฟ้า และดังเม็ดทรายบนฝั่งทะเล เชื้อสายของเจ้าจะได้ประตูเมืองศัตรูทั้งหลายของเจ้าเป็นกรรมสิทธิ์ พระพรของพระเจ้าไม่เคยผันแปร และมาพร้อมเงื่อนไขตามที่เราอ่านพบในพระคัมภีร์ เมื่อคุณปฏิบัติตามเงื่อนไขนั้น พระเจ้าก็ทรงรักษาพระสัญญาของพระองค์อย่างไม่ผันแปร และคุณจะได้เห็นพระพรในเวลาต่อมา ไม่มีผู้ใดสามารถยกเลิกหรือขัดขวางพระพรนั้น หากคุณเองไม่ปฏิเสธที่จะเชื่อฟังพระดำรัสของพระเจ้า ครั้งหนึ่ง พระยาเวห์ทรงสัญญาว่าจะให้พรแก่มหาปุโรหิตเอลีและครอบครัวของท่าน แต่ท่านและครอบครัวกลับไม่ทำตามพันธสัญญาแห่งการเป็นปุโรหิตของพระเจ้า พวกเขาทำผิดในเรื่องของถวายบูชา เขาเก็บของดีไว้เป็นของตนเอง และเอาของไม่ดีมาถวายแก่พระเจ้า ภายหลังพระเจ้าทรงเปลี่ยนพระทัยไม่ให้พระพรนั้นแก่เอลีและลูกชาย เช่นเดียวกัน หากพระเจ้าจะทรงอวยพรคุณ แต่ถ้าคุณไม่สัตย์ซื่อ พระองค์ก็มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนคำอวยพรนั้นเป็นคำสาปแช่งหรือการลงโทษ อพยพบทที่ 20 ข้อที่ 5 ถึง 6 ห้ามกราบไหว้หรือปฏิบัติรูปเหล่านั้น เพราะเราคือยาเวห์พระเจ้าของเจ้า เป็นพระเจ้าที่หวงแหน ให้โทษของบิดาตกทอดไปถึงลูกหลานของผู้ที่ชังเราจนถึง3ชั่ว4ชั่วอายุคน แต่แสดงความรักมั่นคงต่อคนที่รักเรา และรักษาบัญญัติของเราจนถึงนับพันชั่วอายุคน ให้เราอธิษฐานต่อพระเจ้าด้วยกันครับ 1. ข้าพระองค์สรรเสริญพระเจ้าที่พระพรของพระองค์ไม่ผันแปร และพระเมตตาของพระองค์ดำรงอยู่ตั้งแต่นิรันดร์กาลถึงนิรันดร์กาล ข้าพระองค์จะสัตย์ซื่อต่อพระองค์ในการดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ ชอบธรรม และเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า เพราะลูกเห็นคุณค่าของพระพรที่ไม่ผันแปรของพระเจ้าตลอดชั่วชีวิตของลูก 2. อธิษฐานเพื่อจังหวัดเชียงใหม่ การเปลี่ยนผ่านผู้นำอาวุโส ผู้นำรุ่นใหม่ ที่มีวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่พอที่จะนำอย่างเกิดผลต่อไป ขอบคุณพระเจ้า ศาสนาจารย์ประสงค์ทองเนนได้ขึ้นมาเป็นประธานกปจ.เชียงใหม่ใน 2 ปีข้างหน้า 3. อธิษฐานขอให้การตั้งกรรมการในแต่ละอำเภอในจังหวัดเชียงใหม่แล้วเสร็จ เพื่อการประชุมวางแผนการประกาศก่อตั้งคริสตจักร และฉลองคริสต์มาสร่วมกันทั้ง 25 อำเภอ พร้อมทั้งปรึกษากันเรื่องการประกาศใหญ่ร่วมกับทีมบิลลี่แกรมในต้นปี 2024 สุดท้ายนี้หากพี่น้องมีพระพรแบ่งปัน สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างนี้ เพื่อเป็นพระพรร่วมกัน ขอเชิญพี่น้องกดถูกใจ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อให้เนื้อหาทั้งสิ้นนี้ปรากฏแก่พี่น้องทุกท่าน สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ